สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาเช็ครถ เช็ครถดั้มเฮ้ย รถไถ <laughs> นี่ครับ จอดทิ้งไว้เกือบสองเดือนแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่า เพราะว่า แบตเตอรี่เราก็ไม่ได้ถอดออกนะ วันนี้จะ ไปดัน คูสระที่มันขาดเมื่อวานฝนตกแรงมากครับ ดูอะ ขึ้นสนิมหมดเลยครับ หญ้าก็ <laughs> ไม่ได้มาแตะต้องอะไรเลยครับ เดี๋ยวก่อนจะสตาร์ทรถก็ เช็คดูก่อน เช็คดู น้ำมันเครื่อง มันเครื่องอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ ก่อนจะ สตาร์ท ดูก่อน โอ้ ได้ได้ได้ เดี๋ยวดูไฮดรอลิก ไฮดรอลิกจะอยู่ตรงนี้นะ อะไรก็ไม่รู้ครับเยอะแยะไปหมดเลย แห้งไหมโอ้ได้ได้ยังใสเจียวอยู่ อ่ะต่อไปเป็นการสตาร์ทครับมาลุ้นกันว่ามันจะติดไหม ไม่เคยได้ล้าง เราเอาโซ่ไปด้วยครับเตรียมไปลากดูดู เครือข่าไปหมดเลย เดี๋ยวก่อน โอ้ ยังไม่ติดครับมันต้องสตาร์ทสองครั้งนะ อ่ะครั้งแรกจะไม่ติดครับครั้งที่สองมันถึงจะติด ยกหางครับ ปึ๊บ ขึ้นแล้ว ยกใบมีดครับ อ่ะเราเดินทางอย่างนี้ไปประมาณห้ากิโลครับไปดูว่า เราจะไปดันอะไร ตรงไหนครับ ตัวนี้โชคดีอย่างเราไม่ได้ถอดแบตเตอรี่มันก็ยังสตาร์ทติดอยู่นะ อ่ะ เดินทางไปเลยครับ